ต็มเลยนี่ แล้วก็กิ่งมันหัก กิ่งมันหักทุกคน กิ่งมันหักแล้วก็ดูที่พื้น โอ้ยทุกคนเนื่องจาก เนื่องจากพายุลมแรง เมื่อวันก่อน ต้นแอปเปิลต้นนี้ ต้นแอปเปิลน้อยต้นนี้ มาให้ดู ดกมากเลยนะ ต้นแอปเปิลน้อยต้นนี้ดกมากทุกคนนี่ มันน้อยแค่นี้ ดกเขียวเต็มต้นเลยทุกคนจะเห็นไหม ให้ดู มันต้นใหญ่มากแล้วมันก็ดกมากดูทุกคน ลูกมันแบบว่าทุกกิ่งเลยนะ เลื่อนให้ดูแบบช้าๆ เดี๋ยวเพื่อนจะบอกเวียนหัว นี่ คือแบบมันใหญ่มาก แล้ว เนื่องจากลม ทุกคน เต็มต้นหล่นเต็มเลยนี่ แล้วก็กิ่งมันหัก กิ่งมันหักทุกคน กิ่งมันหักแล้วก็ดูที่พื้น ลูกแอปเปิลนะเนี่ย แอปเปิลน้อยทุกคน มันจะมองยากนิดนึงนะ เพราะว่าใบมันก็เขียว ลูกมันก็เขียว โอ้โห กิ่งนี้ทั้งกิ่งหักลงมา อือหือ มันเยอะมากๆเลยนะ อยากจะบอก มันแบบว่าดกมากๆเลย กิ่งใหญ่มากแล้วนี่ โอ้โห ทุกคน จะเลื่อนแบบช้าๆให้ดูนะ ใต้ต้นนะ อ่ะ เนี่ย เต็มมากค่ะ <laughs> เต็มมากค่ะ นี่ฮะ ที่แม่จ๋ายืน โอ้โห ไม่มีใครมาเก็บเด้อ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมาเก็บกันเนาะ ไม่มีใครเก็บนะคะ นี่นะคะ กิ่งที่หล่น กิ่งใหญ่ด้วย และที่อยู่บนต้นเขาก็ยังแบบว่า ดูเยอะมาก มันดกมากนะพี่น้อง โอ้โห จะเลื่อนไวเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเวียนหัว นู่น ดูสิ โอ้ ดกทุกกิ่ง ดกมากๆเลย นู่นไง หลักฐานการหักของเขาหักมาจากกิ่งตรงนู้นนู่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 นต้นใหญ่มากนะทุกคน เสียดายเนาะ